สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับป๊อปปี้นะคะ วันนี้นะป๊อปปี้จะมาพาไปทำอาหารอร่อยอร่อยทานนะคะ เป็นเมนูอาหารคลีนที่สามารถทำได้ทั่วๆไปเลยนะคะ แล้วก็ทำง่ายด้วย เออ แล้วก็เป็นเมนูเด็กหอ อืม สาเหตุที่ป๊อปปี้เลือกนะคะ ก็เพราะว่าป๊อปปี้เนี่ยอยู่หอ แล้วก็เป็นช่วงของวิกฤตการณ์โควิด แบบออกไปรับประทานอาหารที่ร้านไม่ได้ เราก็อยากจะทานอาหารที่มันอร่อยอร่อยอาหารดีๆ ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ ป๊อปปี้ก็เลยเลือกที่จะทำเมนูอาหารคลีนทำง่ายได้ที่หอ แล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถทำได้ เพราะมันแบบใช้ของเนี่ยแบบไม่เยอะเลย แล้วก็ประหยัดมากๆ อยากรู้ไหมคะว่าเป็นเมนูอะไร นั่นก็คือลาบทูน่านั่นเอง ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบนะคะ นี่ก็คือผักที่ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตามันก็จะแบบเป็นแบบนี้ วัตถุดิบหลักๆของเรานะคะ ก็จะมีทูน่าค่ะ ทูน่าเป็นกระป๋องแบบนี้ แล้วก็จะมีผักสลัด แล้วก็ ผักกาดค่ะ แล้วก็มะม่วง หอมใหญ่ค่ะ จะมีแตงกวา เครื่องปรุงเราจะมีน้ำปลา มะนาวนะคะ ข้าวคั่ว พริกป่น ทูน่านะคะ เราต้องแยกน้ำสต๊อกกับเนื้อทูน่าออกจากกันนะคะ ปอกมะม่วงนะคะ เราปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอามาสับแบบนี้ค่ะ ก็จะทำการคลุกเคล้าส่วนผสมนะ ป๊อปปี้นะคะ ไม่ชอบกินเค็มนะคะ ป๊อปปี้ก็จะใส่น้ำปลานิดนึง แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่ว ป๊อปปี้ชอบข้าวคั่วนะคะ ก็จะใส่ข้าวคั่วเยอะหน่อย แล้วก็พริกนะคะ ป๊อปปี้ชอบพริกก็จะใส่พริก เราจะทำการหั่นมะนาว ใส่เป็นส่วนผสมนะคะ เราทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ขออนุญาตชิมนะคะ อร่อยมากๆเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นจะเนรมิตจานของเราให้น่าทานนะคะค่ะ นำผักสลัดนะคะมาวางไว้ในจานแบบนี้
Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shopping. It's my life.
ลาบทูน่าที่เราทำนะคะใส่ลงไปในจานค่ะ
Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life.
เสร็จแล้วนะคะลาบทูน่าของเรานะคะหน้าตาก็จะน่าทานแบบนี้อ่ะแต่ว่าเรายัง ไม่ครบไม่ครบองค์ประกอบนะคะ มะเขือเทศ อุ้ยแก้วนึงพอดี ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะกับลาบทูน่าของเราหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะแล้วก็เสิร์ฟคู่กับน้ำมะเขือเทศแบบนี้นะคะน้ำมะเขือเทศนะคะเป็นสิ่งที่ป๊อปปี้ชอบมากเลยนะคะป๊อปปี้ก็เลยเลือกน้ำมะเขือเทศที่จะนำมาเสิร์ฟกับทูน่าลาบทูน่านะคะแล้วก็ใครชอบน้ำอะไรก็สามารถเอาน้ำที่ตนเองชอบมาเสิร์ฟพร้อมกับลาบทูน่าได้นะแล้วก็จะทำการรับประทานกันเลยค่ะเพื่อให้รู้ว่ามันอร่อยจริงๆ
เมื่อเราแปรรูปอาหารแล้ว อาหารจะมีเนื้อสัมผัสที่ค่อนข้างละเอียด มีความแข็งของข้าวคั่วเล็กน้อย รสชาติกลมกล่อม ไม่จัดจ้านจนเกินไป เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ ลักษณะการเสื่อมเสียของลาบทูน่านะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยว เหม็น เนื้อสัมผัสมีลักษณะเป็นยางยืด หากนานไปจะมีการขึ้นราเกิดขึ้นค่ะ
ปี้ก็ขอจบการทำเมนูลาบทูน่าไว้เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมเลยนะคะ บ๊ายบาย
Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah.